โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน โดยการใช้มันตรามันมนบาปจัดระเบียบจิตใจของลูกเท่านั้นลูกสามารถพิชิตมายาได้ ให้เตือนทุกๆคนถึงมันตรานี้ คำถาม ใครคือกรรมกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในละครอันไม่มีขีดจำกัดและในหนทางใด คำตอบกรรมกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการทำความสะอาดโลกเก่านี้คือภัยพิบัติธรรมชาติ โลกจะถูกทำให้สะอาดโดยแผ่นดินไหวและน้ำท่วม พระเจ้านั้นไม่ได้ให้คำสั่งกับใครสำหรับสิ่งนี้ พ่อนั้นจะสามารถทำลายลูกๆของท่านได้อย่างไร พวกเขานั้นมีบทบาทของสิ่งเหล่านี้อยู่ในละคร เพราะนี่เป็นอาณาจักรของลาวัน พวกเขาไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติของพระเจ้าได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะอยู่ในความสุขอันไม่มีขีดจำกัดได้ตลอดเวลา ให้จดจำสิ่งซึ่งไม่มีขีดจำกัดทั้งหลายอย่างต่อเนื่องที่พ่อนั้นอันไม่มีขีดจำกัดได้บอกลูกๆ แล้วจงทำตามพ่ออย่างต่อเนื่อง จุดที่สองเพื่อที่จะอยู่อย่างมีสุขภาพดีตลอดเวลาให้ถือความบริสุทธิ์ บนหนทางของความบริสุทธิ์ ลูกสามารถรับมรดกของสุขภาพ ความมั่งคั่ง และความสุขจากพ่อได้ พอขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณที่มีความพึงพอใจ แล้วคงอยู่อย่างเต็มตลอดเวลา โดยการรักษาการบรรลุผลของลูกทั้งหมดให้ปรากฏออกมาอยู่ในสำนึกของลูก ให้เก็บการบรรลุผลทั้งหมดที่ลูกนั้นได้รับจากบัพดาดาในยุคบรรจบพบกัน ให้ปรากฏออกมาอยู่ในสำนึกรู้ของลูก ความสุขของการบรรลุผลเหล่านั้นต่อมาก็จะกีดกันลูกออกมาจากอันลงมาสู่การผันผวนต่างๆ ลูกลูกจะคงอยู่อย่างไม่สั่นคลอนได้ตลอดเวลา ความเต็มนั้นจะทำให้ลูกไม่สั่นคลอน และทำให้ลูกเป็นอิสระจากการผันผวน ผู้ที่เต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมด จะมีความสุขและความพึงพอใจได้ตลอดเวลา ความพึงพอใจนั้นเป็นสมบัติอันใหญ่ยิ่งที่สุดทั้งหมด ผู้ที่มีความพึงพอใจจะมีทุกสิ่ง พวกเขานั้นร้องเพลงอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ฉันได้รับอะไรก็ตามที่ฉันต้องการได้รับแล้ว คติพจน์ให้นั่งอยู่บนชิงช้าแห่งความรัก แล้วงานหนักทั้งหลายก็จะจบสิ้นไปโดยอัตโนมัติ อัตถะโอมชานติ